สวัสดี FC ที่รอฟังราคามะขาม ปี 2565 ราคามะขามปีนี้ ค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่ ราคาตั้งแต่เดือนมกราคม ราคามะขามจะอยู่ที่กิโลละ 35 บาท จนมาถึงปลายเดือนมกราพอเดือนกุมภาก็ราคาอยู่ที่ 29-28 บาท ปีนี้มะขามถูกฝนจะทำยากและแฉะ แม่ค้าก็จะติราคาก็ต่ำ น้ำมันก็แพง เราชาวเกษตรกรก็ต้องจำใจทำเพราะว่าถึงฤดูกาลเก็บมะขามเราก็เก็บมะขามมาแกะเปลือกแกะเม็ดขาย มะขามก็จะมี3อย่างด้วยกันคือ 1 แบบแกะเม็ดไม่แกะกลาง แบบนี้จะซื้ออยู่ที่ราคา 35 บาท และแบบที่แกะกลางไม่แกะเม็ดอยู่กิโลละ 13 บาทในช่วงเดือนมกราคมเราแกะเป็นปั้นกิโลละ 35 บาทช่วงเดือนมกราคม 2565 นี่คือแบบแกะกลางไม่แกะเม็ดกิโลละ 13 บาทมะขามปีนี้ราคาค่อนข้างต่ำ ช่วงเดือนกุมภาก็จะอยู่ที่โลละ 29 บาท เดือนมีนาก็จะใกล้จะปิดหีบก็ราคาก็ยิ่งต่ำลงมาอีก สวนทางกับค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก แต่ว่าราคามะขามของเราลดลง ตอนนี้ราคาเดือนกุมภาจะเหลือราคาอยู่ที่โลละ 20 บาท แบบนี้จะขายกิโลละ 20 บาท แบบแกะเม็ดไม่แกะกลางกิโลละ 20 บาท ราคาค่อนข้างถูกมากผิดกับเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วราคามะขามอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 40 บาทจนถึงเดือนมีนา ปีนี้ค่อนข้างแย่มากๆ แต่เราก็ทำเพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูเก็บมะขาม มาแกะขาย ก็จะประมาณนี้ กิโลกรัมละ ตอน เดือน มีนาคมก็จะกิโลกรัมละ 20 บาทเด้อพี่น้องพี่น้องโลละ 20 บาทแม่ค้ามาซื้อถึงหน้าบ้านตอนเช้า ก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อทุกวัน กิโลละ 20 บาทเดือนมีนาคม แต่เราก็ต้องทำเพราะว่า ชาวเกษตรกร เรา ถึงเวลาเก็บเกี่ยวมะขามมาแกะขายเราก็ต้องเก็บขึ้นเก็บแล้วก็เป็นงานที่เสี่ยงมาก งานชั้นสูง ปีนี้มะขามจะทำยากมากๆเพราะว่าฝนตกมาใส่เรื่อยๆมะขามก็จะแฉะ แล้วเราก็จะทำยากแม่ค้าก็จะ ติเรา ว่าบักขามแฉะบักขามเปียก แบบนี้เลยเนาะไม่ได้ใส่น้ำใส่อะไรแต่ว่าก็แฉะแล้วเละแล้ว น้ำมันแพงแต่มะขามถูกมากมากมากๆช่วงปีนี้เราก็เลยออกไปหาไกลไม่ได้เราหาซื้อแต่ใกล้ๆพอได้ทำขายไปวันๆ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกคน ราคามะขามเดือนมีนาคม ปี 2565